Met107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met in Focus.
Met107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met in Focus.
Met107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met in Focus.
Met107 FM.
สำหรับวันนี้แล้วเราจะมาพูดคุยกันนะคะ MET in Focus กับปัญหาฝ้าหายจริงหรือแค่จางลงนะคะ กับนายแพทย์รัศภูมิสุเมธีวิทย์นะคะ เป็นแพทย์ผิวหนังเฉพาะทางเลขที่ใบอนุญาต 19863 นะคะ ผู้รู้ลึกรู้จริงเรื่องราวของผิวหนัง ความสวยความงามปัญหาของผิวนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอนานครับสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะคุณหมอวันนี้นะคะปัญหาที่เราจะมาพูดคุยนะคะเชื่อว่าหลายคนเจอแล้วก็เจอตั้งแต่บางคนก็คือเจอเด็กเลยบางคนก็อายุเลข4บ้างเลข5บ้างก็เจอกับคำว่าฝ้ามันเกิดขึ้นได้ไงคะคุณหมอ
เรื่องอะไรนะฮะ
ฝ้าค่ะ
เสียงไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
หรอไม่ได้ยินเหรอคะได้ยินไหมคะคุณหมอ
อ่ะดีขึ้นครับดีขึ้น
โอเควันนี้ปัญหานะคะเป็นปัญหาเกี่ยวกับฝ้าเพราะว่าบางคนเนี่ยฝ้าก็มาเร็วเหลือเกินบางคนก็ต้องเลข4เลข5ก่อนจริงๆแล้วฝ้ามันเกิดขึ้นจากอะไรคะคุณหมอ
ฝ้าปัจจุบันเรายังไม่รู้สาเหตุแบบเต็ม100%นะครับแต่พูดได้คร่าวๆมันจะมี
อ๋อ
factors ภายในกับภายนอก ถ้าเกิดเป็น factors จากภายนอกก็คืออย่างที่เราอาจจะพอทราบอยู่ เช่นแสงแดด ฮอร์โมนที่ได้รับเข้าไปนะครับ
ค่ะ
มลภาวะบางอย่าง หรือบางทีเครื่องสำอางที่เราใช้
อุ๊ย
นะครับ การ makeup พวกนี้ก็ทำให้เกิด เป็นหนึ่งในสาเหตุทำให้เกิดฝ้าได้ ปัจจัยภายใน ก็คือกรรมพันธุ์ นะครับหรือฮอร์โมนในร่างกายอันนี้คือสิ่งที่เกิดจากภายในก็คือสรุปจะต้องมีปัจจัยทั้งภายในและก็ภายนอกเนี่ยที่ทำให้เกิดฝ้าครับ
อุ๊ยไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าจริงๆแล้วมันคือปัจจัยภายในด้วยแบบภายนอกด้วยหรือแบบเครื่องสำอางเอยหรืออะไรเอย จริงๆแล้วฝ้าเนี่ยมีกี่แบบคะคุณหมอ
ฝ้าถ้าแบบแบ่งกันคร่าวๆง่ายๆก็จะมี ฝ้าที่อยู่ชั้นตื้นชั้นตื้นคือชั้น epidermis นะครับฝ้าชั้นลึกอยู่ในชั้น
ค่ะ
dermis แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบผสมครับก็คือทั้งแบบ ในชั้น epidermis และ dermis ร่วมกันครับ
อาคุณหมอบางที
เป็นแบบ mixed type
อ๋อเป็นแบบ mixed type ใช่ไหมคะแต่บางทีแล้วเนี่ยเรามักจะเห็นฝ้าในคนที่อาจจะแบบอายุเริ่มเยอะหน่อยแต่ทำไมบางคนเนี่ยอายุไม่ได้เยอะฝ้ามันก็มาแล้วคะคุณหมอ
ครับ เป็นได้ครับฝ้าไม่จำเป็นจะต้องคนอายุเยอะนะครับบางทีก็แต่เมื่อวันเวลาที่ผ่านไปอ่ะมันมีปัจจัยต่างๆที่เราได้รับที่เมื่อกี้เล่าให้ฟัง
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
พวกนี้มันก่อให้เกิดฝ้าตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเวลายิ่งอายุเยอะขึ้นมันก็จะมี ได้รับสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดฝ้าในสะสมกันไปฝ้ามันก็เลยขึ้นเวลาที่เราเห็นอายุเยอะแต่จริงๆแล้วอาจจะเริ่มเห็นตั้งแต่อายุไม่ต้องเยอะก็ได้20กว่า30ก็เป็นฝ้าได้หรือบางคนเป็นกระบางชนิดให้อาการหน้าตาคล้ายฝ้าก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อคือกระเนี่ยบางทีมันไม่ได้มาในรูปจุดๆที่วัยรุ่นเขาชอบไปฮิตแต่งกันแล้วใช่ไหมคะมันคือจะมาแบบ
กระมีหลายอย่างครับ
ก็หลายอย่างด้วย
กระเนี่ยอย่างนั้นเขาเรียกว่า freckles
อา
อย่างนั้นคือเหมือนกระฝรั่งเขาเรียก freckles
ค่ะ
กระมันจะมีตั้งแต่กระแดดที่เป็นวงๆเป็นแผ่นๆนะมีกระลึกที่เรียกว่า
โอ้
nevus of Hori นะฮะอันนี้คือกระลึก ซึ่งการรักษาแต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันผลตอบสนองต่อการรักษาก็ไม่เหมือนกัน
แล้วถ้า
อย่างเงี้ยครับ
เรารักษาเนี่ยคือมันจะแบบจางลงหรือเราสามารถรักษาให้มันหายได้เลยอะคะคุณหมอ
พูดถึงตัวฝ้าเหรอฮะฝ้าพูดถึงฝ้าก่อนใช่ไหมเพราะฝ้ากับกระไม่เหมือนกันการรักษาก็ต่างกัน
ค่ะ ฝ้าก่อน อ๋อ
ถ้าในแง่เรื่องฝ้านะครับ ฝ้าเนี่ยก็การรักษาก็ทำให้ดีขึ้นได้นะครับ การรักษามีตั้งแต่เอาง่ายมีตั้งแต่การใช้เลเซอร์
ค่ะ
ช่วยลดฝ้า มีการใช้ตัวยาเอาเริ่มต้นง่ายสุดก่อนมีการใช้ยาทายากินแบบ home use ที่บ้านอันนี้ก็ช่วยเรื่องฝ้าอยู่แล้ว
ค่ะ
มีตัวยาบางตัวที่ไปลดพวก pigment หรือว่าเม็ดสีที่ทำให้เกิดฝ้านะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็คือจะเป็นกลุ่มพวกหัตถการทางการแพทย์ เช่นกลุ่มยาฉีด ยาฉีดที่เป็นพวกสารต้านอนุมูลอิสระ กลุ่มวิตามินบางตัว
ค่ะ
นะครับที่จะช่วยลดการสาเหตุของการเกิดฝ้าลดพวกเม็ดสี นะครับรวมทั้งถึงการยิงเลเซอร์เช่นเลเซอร์ pico laser อันนี้ก็จะเป็นตัวเลเซอร์ที่ไปกระตุ้นให้ตัวเซลล์สร้างคือทำให้ตัวเม็ดสีมันแตกตัวออกแล้วก็ทำให้ตัวเม็ดเลือดขาวของร่างกายเราเข้าไปเก็บกินเม็ดสีที่มันแตกตัวออกได้อย่างเงี้ยครับเป็นต้น
อื ม ค่ะ อาก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าสมมุติเราไม่ได้รักษาเราปล่อยไว้เนี่ยมันอันตรายไหมคุณหมอ
คือฝ้ามันไม่มีความอันตรายแต่มันไม่สวยไงหมายความว่ายิ่งนานวันมันก็จะเป็นมากขึ้น
อา
นั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
ค่ะ
ต้องเลี่ยงแสงแดดทาครีมกันแดด ถ้าใครมี คานฮอร์โมนอยู่เนี่ยก็ต้องรับรู้ว่าตัวฮอร์โมนที่ทานอยู่อ่ะมันก็มีผลทำให้ฝ้าขึ้นได้แต่บางคนเขาเป็นภาวะโรคบางอย่างที่จำเป็นต้องทานอันนี้ก็ ต้องรับรู้ตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าบางคนคุมกำเนิดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องคือใช้การคุมวิธีอื่นได้ถ้าสามารถก็เลี่ยงไปใช้วิธีอื่นเพราะไม่งั้นฝ้าก็จะเข้มขึ้นนะครับเป็นต้น
อาก็คือไม่อันตรายหรอกแต่ว่าเรามองไปแล้วเรามัน <tsk> ไม่เข้ากับ trend glass skin สมัยนี้เนาะคุณหมอมันมองแล้วเราแบบมันไม่ใสอะเนาะ
ครับมันก็จะเป็นรอยดำบนใบหน้านะมันก็เป็นเหมือนจุดด่างบนใบหน้าจุดดำบนใบหน้ามันก็ดูไม่สวยงามอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกเครื่องสำอางเนี่ยที่จริงมันมี แต่ก่อนอ่ะคนยังไม่รู้ว่าเครื่องสำอางทำให้เกิดฝ้าได้นะครับแต่มีการศึกษาที่ญี่ปุ่นก็พบว่าเครื่องสำอางเนี่ยทำให้เป็นฝ้าขึ้นได้เขาเรียกภาวะนี้ว่า Real melanosis
ม
ตัว Real melanosis
ค่ะ
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันต้องทำการทดสอบถึงจะรู้ว่าคนคนนั้นน่ะสาเหตุฝ้าเกิดจากเครื่องสำอางหรือเปล่าคือหน้าตาเหมือนฝ้าเลยคือเป็นฝ้าเลยแหละแต่มันเกิดจากเครื่องสำอางครับ
อื ม อ๋อแล้วอย่างงี้จริงๆแล้วเนี่ยฝ้าเนี่ยก็คือเด็กก็สามารถเป็นได้ไหมคุณหมอ
เด็กเราไม่ค่อยเจอนะคำว่าเด็กเนี่ยคือต่ำกว่า20เนี่ยไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่ก็เกินสัก
ไม่ค่อยเจอ
เกิน24 25ไปนะที่เคยเห็นนะครับ
อืมโอเคโอเคคุณหมอคะจากวิธีที่คุณหมอบอกมาเมื่อสักครู่ถึงวิธีการรักษาถ้าให้คุณหมอ recommend คุณหมอว่าแบบไหนแบบ น่าจะแบบ effective ที่สุด
คือหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอาจจะต้องดูวิเคราะห์ให้เหมาะสมแล้วต้องมีการพูดคุยกันด้วยเพราะว่าคนไข้บางคนก็จะเหมาะสมเขาเรียกอาจจะ
อืม
สะดวกวิธีนั้นวิธีนี้ด้วยอันนี้ต้องคุยแลกเปลี่ยน มีการเข้าแทร็กกันระหว่างหมอกับคนไข้นะครับวิเคราะห์แล้วก็แนะนำที่เหมาะสมแล้วก็ดูที่คนไข้จะ สะดวกด้วยซึ่งถ้าอย่างน้อยเบื้องต้นมันต้องมีใช้การใช้ยาอยู่แล้วครับโฮมยูสมียาทายากินยาต้านอนุมูลอิสระที่เอาไปใช้เองที่บ้านได้นะครับส่วนตัวอื่นก็คือจะเป็นการทำเข้ามาทำหัตถการทางการแพทย์อย่างที่เมื่อสักครู่บอกครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอบอกว่าฝ้าเนี่ยมี แบบภายนอกภายในปัจจัยในการเกิดดังนั้นแล้วคุณหมอมีวิธีดูแลตัวเองแนะนำไหมคะว่าแบบเออเราจะต้องทำยังไงเพื่อป้องกันใช้คำว่าป้องกันดีกว่า
คือ คือหนึ่งแน่นอนยิ่งคนที่มีปัญหาปีปัจจัยภายในคือมีกรรมพันธุ์ที่แนวโน้มจะเกิดเป็นฝ้าได้ง่ายอย่างเงี้ยยิ่งจะต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ถึงแม้คนที่มีกรรมพันธุ์ก็ต้องดูแลตัวเองอยู่แล้วการดูแลตัวเองก็คือตั้งแต่ การเลี่ยงแสงแดดแน่นอนนะครับการทาครีมกันแดดกันแดดขาดไม่ได้ต้องทาเป็นประจำทุกวันถึงแม้อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ไปไหนก็ต้องทา การทากันแดดแต่ละครั้งต้องใช้ปริมาณเนื้อครีมที่เหมาะสมคำว่าเหมาะสมก็คือ
อ๋อ
เอาตีง่ายประมาณหนึ่งหน้าหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ประมาณ1 กรัม ถ้าจะทาคอด้วยก็อีก1 กรัม
เขาบอกว่าประมาณแบบเหรียญ 10ป่ะคะคุณหมอ
เท่ากับว่า
ถึง
ประมาณข้อนิ้วมือฮะถ้าเกิดทาหน้าคอก็ประมาณ2ข้อนิ้วมือบีบ
อา
เนื้อครีมออกมา
ค่ะ
แปลว่าเราดูง่ายๆเลยครับดูว่าเนื้อไอ้ครีมกันแดดที่เราใช้อยู่อ่ะหลอดหนึ่งอ่ะมันกี่ ml
ค่ะ
กี่มิลหรือว่ากี่กรัมสมมติมิลกับกรัมก็คือเท่ากันสมมติ50มิลหรือว่า50กรัมเนี่ยแสดงว่าทาได้แค่50ครั้งนะฮะ
อื
ถูกไหมถ้าเกิดใช้บางทีครึ่งปียังไม่หมดนี่แสดงว่าเราใช้น้อยกว่าความเป็นจริง
ม อ๋ออาโอเคอันนี้เข้าใจอันนี้พอจะเข้าใจได้เพราะบางทีอะเราจะแบบใช้ได้นานใช้นิดเดียวก็พอ อันนี้ไม่ใช่
อันนี้เดียวมันไม่พอเพราะ SPF ไม่เท่ากับที่เขาระบุใช้ได้แต่ SPF ไม่เท่ากับที่ระบุ อย่างเช่นถ้า
อา
SPF ที่กับต้องการให้เข้ากับที่เขาระบุอะต้องใช้เนื้อครีมประมาณอย่างน้อยก็คือ 0.5 ถึง 1 กรัมต่อหนึ่งหน้าต่อหนึ่งครั้ง
ค่ะ
คออีกเท่ากัน 0.5 ถึง 1 กรัมต่อหนึ่งหน้าต่อหนึ่งครั้งครับ
เขาบอกว่าจริงไหมคุณหมอที่ว่าถ้าสมมุติเราทาครีมกันแดดไปแล้วเนี่ย ระหว่างวันน่ะเราไม่ได้มีการ reapply อะมันก็จะไม่ได้ช่วยขนาดนั้น
เพราะว่ากันแดดเวลาเราทาไปตอนเช้าครับพอไปช่วงบ่ายๆมันอาจจะเสื่อมไปเยอะแล้วครับ
อื
ดังนั้นก็แนะนำว่าต้องทาซ้ำถ้าเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในที่แบบในร่มทั้งวันเลยอยู่ในออฟฟิศอยู่ในบ้านเนี่ยก็ครั้งเดียวก็โอเคแต่ถ้าเกิดเราจะต้องออกตอนบ่ายอีกอ่ะก็แนะนำว่าตอนช่วงก่อนออกอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงก็ต้องทากันแดดซ้ำครับเพราะไม่งั้นที่กันตั้งแต่เช้ามามันเสื่อมประสิทธิภาพไปแล้วครับ
ม ค่ะ อา
เรื่องถ้าเกิดอีกอันนึงที่สำคัญคือบางทีออกไปข้างนอกอ่ะแล้วไปอยู่ในกิจกรรมกลางแจ้งอยู่นานๆเนี่ย ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงก็หายไปเยอะแล้วกันแดดบนใบหน้าเราอ่ะก็ต้องทาซ้ำอีกดังนั้นคนที่ทำ
อ๋อ
activity นะขึ้นอยู่กับ activity คนไข้ด้วยของคนที่
ค่ะ
บางคนเนี่ยไปตีกอล์ฟอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้องทาทุก1 ชั่วโมงเลยนะ
อ๋อเออเนาะเพราะบางทีเรา
มันอยู่ไม่พอนะ เพราะตัวแสงแดดเองอ่ะจะทำปฏิกิริยากับตัวสารกันแดดทำให้มันเสื่อมแล้วก็ตัวน้ำเหงื่อเราเองก็จะเป็นตัวชะล้างทั้งสองเหตุผลก็ทำให้กันแดดเราจะเสื่อมไปทุกๆวินาทีที่อยู่บนใบหน้าเราครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อโอเคบางทีเราจะแบบอุ๊ยเราไปทะเลเนี่ยทำไมยังไหม้อยู่เลยเนี่ยทากันแดดทาอะไรแล้วมันไม่ work หรือเปล่ากันแดดไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่จริงๆมันคือต้องมีการ reapply ด้วย
ใช่ครับต้องทาซ้ำใช่ถูกต้องครับ
แล้วคุณหมอถ้าเป็นของเรื่องของแบบปัจจัยที่เกิดจากภายในทีนี้เนี่ยเราสามารถดูแลตัวเองยังไงได้บ้างอะคุณหมอหรือว่าก็ตามนั้นเลยที่
ปัจจัยภายในก็คือพวกนี้มัน คือหนึ่งเราไม่รู้หรอกเอาจริงเนี่ยเอาจริงทุกคนเราก็ไม่รู้เลยว่าเราเป็นปัจจัยภายในมากน้อยแค่ไหนปัจจัยภายนอกมากน้อยแค่ไหนปัจจัยภายนอกเราเขาเลี่ยงอย่างนั้นส่วนเรื่องอย่างอื่นที่เราจะเสริมถามว่าปัจจัยภายในคือเราจะมีแนวโน้มเป็นได้ง่ายเช่นคุณพ่อคุณแม่เป็นพี่น้องเป็นโอเคเราจะเป็นได้ง่ายพวกนี้อาจจะต้องใช้ตัวช่วยเสริมเช่นก็ต้องอาจจะทานพวกกลุ่มต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ยครับมันก็จะมีตัวต้านอนุมูลอิสระที่กินจะช่วยลดปฏิกิริยาที่เกิดจากแสงแดดหลายตัวเลยนะครับมีเช่นตัว astaxanthin ยกตัวอย่างนะครับ astaxanthin ก็จะเป็นหนึ่งในตัวที่ลดปฏิกิริยาจากแสงแดดอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
ค่ะ ค่ะ อา
ช่วยเสริมตัวเองครับ
โอเควันนี้ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีคะ
ครับส่วัสดีครับขอบคุณครับ
นะคะวันนี้ก็คงจะไขข้อกระจ่างใสกันให้เมทเซอร์ได้รู้กันเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยฝ้ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เกิดขึ้นแล้วก็วิธีการดูแลเป็นยังไงบ้างนะคะเรื่องราวของ SPF ที่เราต้องใช้ยังไงนะคะสำหรับวันนี้แล้วนะคะ MET in Focus ของเราก็อัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับฝ้าไปสัปดาห์หน้านะคะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวความสวยความงามหรือสุขภาพอะไรสามารถติดตามได้เลย Met Shining Vibe ทุกวันจันทร์ค่ะ
Met107 FM. For life.